นี้นะครับ คุณแม่นะครับ ตัดผมให้น้องมีตังนะครับ ก็ต้องตัดตอนหลับนะครับ นี่ครับ ต้องตัดตอนที่น้องมีตังหลับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูผมทรงใหม่กันนะครับ นี่ครับคุณแม่ก็ตัด เขาเรียกอะไรนะ หน้าม้าเหรอคุณแม่
หน้าม้าโค้ง
หน้าม้าโค้งนะนี่ครับคุณแม่กำลังตัดผมให้น้องมีตังอยู่นะครับ หน้าม้าโค้งนะครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ
ทำไมกรรไกรไม่เข้าเลย
เอากรรไกรไม่คมอีกแล้วครับ นะครับกำลังตัดให้น้องมีตังนะครับ นี่ครับมาดูนะครับ การตัดผมนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูผมทรงใหม่กันในวันพรุ่งนี้นะครับ นี่นะครับ ตัดใหญ่เลยนะครับ แว่งปะเอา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  คุณแม่ก็จะตัดผมให้น้องมีตังนะครับ พลิกกลับมานะครับเอาพลิกกลับมา พลิกกลับมานะครับ วันนี้มีตังเพลียนะครับหลับแล้วนะครับ
ต้องปล่อยก่อนแหละ
ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ตอนนี้ ไม่ได้นะครับ ไปไหน หนูจะไปไหน ไม่เอา ไม่เอา ไม่เอาแล้วนะครับ หนูจะไปไหน จะไป เอากินน้ำก่อนเอากินน้ำก่อนลูก ไปไหน จะไปไหน มีตังจะไปไหน ตัดได้ป่ะ
ไม่ได้ ต้องรอให้หลับก่อน
นี่ ตัดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาตัดใหม่นะครับ ตอนนี้มีตังจะไปนะครับ
ต้องหลับสนิท
ต้องรอให้หลับสนิทนะครับ เดี๋ยวให้โชคน้ำสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาตัดใหม่นะครับ นี่ครับน้องมีตังนอนแล้วนะครับ คุณแม่หลอกตัดผมไม่สำเร็จนะครับ วันนี้นะครับ เขาก็มาตัดต่อนะครับ คุณแม่นะครับ หลังจากที่ให้น้องมีตังหลับสักครู่นะครับ ก็มาตัดกันต่อนะครับ ตอนนี้นะครับ
หยิบหมอนข้างเล็กมาดิ
ครับ เราก็จะตัด จะตัดได้ไหม เรามาดูกันนะครับ ว่าจะตัดได้ไหม น่าจะยากอยู่นะครับ
อืมอยู่เฉยๆนะลูกนะ แม่ขอตัดนิดเดียวได้แล้ว
ใกล้จะเสร็จแล้วใกล้เสร็จยัง อืมครับ ฝากติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ช่องบ้านน้องมีตังนะครับ
อื้อหือไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้นะครับ สรุป สรุปไม่ได้นะครับ
มัวลีลาอยู่ตอนแรก เออเออเออ
ไม่ได้นะครับ
นิดเดียวลูกนิดเดียวนะคะ
คุณแม่จะดุทำไมเนี่ย
นิดเดียวนะคะ นิดเดียวลูก
เดี๋ยวแว่งนะ อืมไม่ได้หรอกครับอย่างนี้นะครับยังไงก็ไม่ได้หรอก
ตังอยู่เฉยๆทีลูก
น้องมีตังค์นะครับ
เดี๋ยวแว่งนะ แม่ขอตัดแป๊บเดียวแป๊บเดียวลูกนะ แป๊บเดียวนะคะ
ไม่ได้หรอก ไม่ได้